การฝันเปียกเนี่ยเกิดขึ้นตอนกลางคืนครับขณะที่น้องๆนอนหลับ และเมื่อน้องๆนอนหลับแล้วน้องๆก็จะฝันถึงบางเรื่องครับซึ่งมันชวนวาบหวาม
ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเร็กซ์กันนะครับเวลาที่เราเกิดอาการคันตามตัวเนี่ยต้องเกาให้ถูกจุดถึงจะหายคันนะครับเหมือนกับเรื่องของปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษาเรื่องของความรักในวัยรุ่นเหมือนกันนะครับต้องลงมาถึงที่นะครับถึงจะได้คำตอบที่ตรงตามที่พวกเขาต้องการครับวันนี้ผมและคุณหมอพันศักดิ์นะครับก็เลยมากันที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับเพื่อมาพูดคุยกับน้องๆกันว่าเขามีข้อสงสัยมีคำถามอะไรบ้างที่คาใจกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
น้องๆมีอะไรจะถามถามได้เลยครับเต็มที่
ได้เลยนะครับถ้างั้นช่วงนี้นะครับขอเชิญคนแรกถามคำถามเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ครับ มาจากม.2 ครับ จะถามว่าถ้าเกิดอยู่กับแฟนแล้วเกิดอารมณ์อะครับ จะ ห้ามใจไม่ได้จะทำยังไงดีครับ
อ๋อหมายถึงอยู่กัน2 ต่อ 2เนี่ยเหรอครับ
ครับ
ครับอยู่ในที่ลับเฉพาะลับตาคนเนี่ยนะครับ
ครับน้องๆครับ ในบรรยากาศที่มันเป็นใจเนี่ยนะครับทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมักจะหักห้ามอารมณ์ไม่ได้ ถ้าคิดว่าเราชอบกันเรารักกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำอันดับที่หนึ่งก็คือพยายามอย่าไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นอย่าไปอยู่แบบนั้นนะครับเพราะถ้าอยู่แบบนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดมันเยอะสมมุติเช่นนะครับสมมุติน้องๆเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อๆเงี้ย
ครับ
นะครับเกิดมีแฟนเป็นผู้หญิงและแฟนก็กลัวว่าน้องเนี่ยจะไปรักคนอื่นต่อนึกออกไหมครับเขาพยายามจับมือทำยั่วเย้าเราเราก็เกิดตกกระไดพลอยกระโจนลุยตามไปเลยจริงๆตอนนั้นอาจจะไม่ได้รักเต็มที่ก็ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับเราเราก็อย่าเปิดโอกาสนั้นเหมือนกันสำหรับผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่ควรจะเปิดโอกาสครับน้องอย่าไปอยู่ในบรรยากาศอันนั้นวิธีการหักห้ามอารมณ์เนี่ยมันต้องห้ามใจคิดถึงใครครับคิดถึงอนาคตคิดถึงปัญหาต่างๆที่อาจจะตามมาว่าถ้าเราไปมีอะไรกันก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเราคิดถึงพวกนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะยับยั้งชั่งใจได้น้องๆผู้ชายจำไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดมีใครเสนอให้เรามีความสัมพันธ์แล้วเนี่ยถ้าเราปฏิเสธการมีความสัมพันธ์นั้นเราจะเป็นคนโง่ไหมคำตอบก็คือว่าไม่โง่ครับฉลาดด้วย เพราะว่าเราควรจะมีโดยไม่มีการบังคับควรมีเมื่อถึงเวลานะครับคิดเรื่องนี้เอาไว้คิดเรียนหนังสือเอาไว้คิดถึงอนาคตเอาไว้ว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเราไปตกในบ่วงอันนี้เลยเนี่ยเราก็จะลุ่มหลงมัวเมาการมีเพศสัมพันธ์ถูกไหม นะครับแล้วอนาคตเราก็ไม่ดีเราคิดแค่นั้นปุ๊บครับเราก็หยุดได้
ไม่งั้นอาจจะมีปัญหามีลูกตั้งท้องเกิดโรคติดต่อตามมาก็ได้นะครับต้องระวังนะครับอย่างที่คุณหมอบอกไว้ก็คือพยายามอยู่ในที่ที่ไม่ลับตาคนพยายามอย่าอยู่กัน2 ต่อ 2แล้วก็คิดไว้เสมอว่าผู้ชายอย่างเราก็ไม่ใช่ดอกไม้ริมทางที่ผู้หญิงจะมาชื่นชมได้
ถึงอยู่กัน2 ต่อ2นะน้องน้องก็ไปอยู่กัน2ต่อ2ตรง
ครับ
ท้องสนามหลวงอะกลางท้องสนามหลวงเนี่ยหรือไม่ก็ไป2ต่อ2อยู่กันกลางลาน ห้างสรรพสินค้าก็ได้งั้นก็ไม่เป็นไร
อันนั้นไม่เป็นปัญหานะครับเอาละครับคงสบายใจได้แล้วนะครับ
คำถามครับ ถ้ามีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงนะครับ แล้วผู้หญิงตั้งท้องจะแก้ปัญหายังไงครับ
เห็นไหมครับ เมื่อกี้น้องคนแรกถามว่าถ้าเกิดบรรยากาศแล้วเกิดไปจะเกิดอะไรขึ้นผมตอบว่าเนี่ยระวังนะมันอาจจะเกิดปัญหาผู้หญิงตั้งท้อง ผู้หญิงตั้งท้องน้องจะทำยังไงครับน้องลองนั่งนึกสิครับการป้องกันถึงดีกว่าแก้ตรงนี้เพราะถ้าเกิดผู้หญิงตั้งท้องน้องจะไปทำแท้ง
ครับ
การทำแท้งนี่ผิดกฎหมายครับผิดบาปศีลธรรมก็คนก็ว่าเราและที่แน่ก็คือคนที่ทำอาจจะไม่มีฝีมือพอที่จะทำดีๆก็ได้
อาจจะตายได้
โอกาสเกิดปัญหาต่างๆก็ตามมาเพราะเราต้องไปลักลอบทำนะครับคนที่มีฝีมือเขาคงไม่ทำให้ หรือถ้าเกิดไม่งั้นเราจะปล่อยให้ตั้งท้องต่อไปเนี่ยเด็กผู้หญิงก็ต้องเสียการเรียนครับต้องไปเป็นแม่ของลูกอนาคตเขาอาจจะไม่ได้ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆจะไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนะครับน้องๆควรจะต้องสวมถุงยางอนามัยครับเพราะถ้าสวมถุงยางอนามัยแล้วโอกาสที่จะตั้งท้องมีไหมน้อยมาก โอกาสที่จะติดโรคไปไงน้อยมากถ้าเราคิดแค่เรื่องนี้ไว้ก่อนเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเรื่องพวกนั้นเนี่ย มันถึงเวลาเนี่ยมันไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ถ้ากันเอาไว้ก่อนอย่างน้อยอันสุดท้ายก็คิดถึงไว้ก่อนถ้าจะมีอะไรกันขอสวมถุงยางก่อน ตั้งท้องแล้วจะทำยังไง บอกคุณพ่อคุณแม่ครับยังไงไงก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนจัดการหาทางให้เรานะครับเขาอาจจะไปปรึกษาคุณหมอหรือปรึกษาสถาบันที่ให้การปรึกษาทางด้านครอบครัวซึ่งนั่นเป็นเรื่องรายละเอียดต่อแต่อันดับที่หนึ่งที่น้องๆจะต้องจำไว้เลยคือถ้าเกิดปัญหาต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ฆ่าเราเด็ดขาดอยากจะฝากน้องๆว่าถ้าถึงบรรยากาศนั้นๆแล้วจะทำเนี่ยการมีความสัมผัสทางนอกตัวก่อนเนี่ยนะครับมันก็ให้ความสุขพอกันแหละไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก
นะครับ ครับ ครับก็พยายามดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆวัยเลยนะครับเชิญเลยครับน้องคนต่อไปของเราครับ
ถ้าผมใส่กางเกงในที่เปียกและชื้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
แสดงว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายสิครับชอบเล่นบอลใช่ไหมครับเล่นบอลหรือเล่นบาสครับตอนนี้
เล่นบอลครับ
เล่นบอลนะครับเหงื่อโซกตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ ครับจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ
ขอบคุณครับน้องๆอันนี้เป็นคำถามที่น่าถามมากเลยเพราะว่าตอนน้องๆเข้าวัยรุ่นเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
เวลามีฮอร์โมนเพศชายเหงื่อจะออกง่ายโดยเฉพาะตามรูขุมขนตามต่อมเหงื่อบริเวณอวัยวะส่วนนั้นแหละนะครับมันเป็นที่ในร่มผ้า เมื่อเหงื่อออกแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามีเชื้อราหรือว่ากางเกงในเราไม่สะอาดเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นเชื้อราได้ง่าย
อ๋อ
วิธีการที่ดีก็คือชุดชั้นในเนี่ยต้องเป็นผ้าฝ้าย และหลังจากออกกำลังกายแล้วถ้าเกิดมีพอทำได้นะหากางเกงในอีกตัวมาเปลี่ยนมันไม่ยากหรอกเก็บไว้ในกระเป๋าเราก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรดีกว่า
ครับ ครับ พอม้วนๆก็นิดเดียวเองนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความสะอาดด้วยนะครับ
ไอ้คันผมจะบอกต่อไปนี้ก็กลัวน้องไม่กล้าทำนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเล่นกีฬาแล้วเรามองว่าชุดกางเกงในมันชื้นมากครับเราถอดกางเกงในออกเลยครับใส่กางเกงนอกอย่างเดียวพอครับ
คือ
นะครับมันก็ไม่อับชื้นเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับเพราะว่าน้องๆผู้ชายด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
ครับบางคนเขากลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นว่ามันมีอะไรๆต่างๆไม่ต้องไปอายครับเรารักษาความสะอาดเราดีกว่า
ครับ แต่ถ้าเกิดอยากปลอดภัยอย่างมั่นใจเนี่ยนะครับก็ควรจะเตรียมอีกตัวหนึ่งเอาไว้อย่างที่คุณหมอแนะนำไว้นะครับม้วนใส่ถุงเก็บใส่กระเป๋านักเรียนดีๆนะครับรับรองไม่มีคนเห็นแน่นอนขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
หายอับชื้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
อีกสักหนึ่งคำถามเป็นคำถามสุดท้ายของที่สวนกุหลาบแล้วกันนะครับเชิญเลยครับ
อยากถามว่าการฝันเปียกเป็นอย่างไรและมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เอาละครับก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนในห้องคงมีประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าฝันเปียกครับ การฝันเปียกเนี่ยเกิดขึ้นตอนกลางคืนครับขณะที่น้องๆนอนหลับและเมื่อน้องๆนอนหลับแล้วน้องๆก็จะฝันถึงลางเรื่องครับซึ่งมันชวนวาบหวาม หลังจากวาบหวามแล้วน้องจะรู้สึกว่ามันมีการรู้สึกว่ามันสบายๆมีอะไรขับอะไรออกมาแล้วนะครับมันก็จะมีการขับน้ำอสุจิออกมาจากอวัยวะของเราครับมันก็จะมาเปื้อนชุดนอนของเราเมื่อเปื้อนชุดนอนก็เปียกเขาก็เรียกเป็นการฝันที่เกิดการเปียกขึ้นแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นอย่างไรครับน้องๆจะต้องเข้าใจสรีระของเด็กผู้ชาย ในแต่ละวันแต่ละวันครับลูกอัณฑะของน้องๆเนี่ยมันจะสร้างตัวอสุจิผลิตมาตลอดเวลาเลยเหมือนสายพานครับมันก็ผลิตต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไปเก็บที่ถังเก็บ
ครับ
นะครับมันก็หยดลงถังเก็บทุกวันทุกวันทุกวันถังเก็บมีวันเต็มไหมครับมีครับก่อนจะเต็มเนี่ยนะครับมันต้องจัดการขับออกซะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่เหลือสำหรับ ของใหม่ที่จะมา
ก็เหมือนกับน้ำล้นถังอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นกระบวนการกลไกของร่างกายทีนี้กระบวนการกลไกของร่างกายเนี่ยเขาจะทำอย่างไรบ้างชุดหนึ่งก็จะทำให้พวกน้องๆเกิดอารมณ์ครับเกิดอารมณ์ต่อสิ่งเร้าอารมณ์และน้องๆก็อาจจะสุขสมด้วยตนเองมันก็ออกไป
ครับ
แต่สำหรับน้องๆบางคนซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนก็ไม่รู้ไม่ทำเมื่อไม่ทำมาถึงตอนกลางคืนขณะที่เรานอนหลับจิตใจเรามันก็ควบคุมร่างกายมันก็ไปจัดการเรื่องนี้มาก็คือเรื่องธรรมชาติเท่านั้นเองครับ
แล้วมีอันตรายไหมครับฝันเปียกนะครับ
ไม่มีครับ คือถ้าเกิดน้องๆฝันเปียกอยู่ตามปกติมันออกมาเองตามธรรมชาติอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปทำอะไรคุณพ่อคุณแม่ความจริงเขาเข้าใจเราแล้วไม่ต้องหลบๆซ่อนๆหรอกครับ ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาชุดนอนน่ะไปซักๆซะหน่อยก่อนให้มันแห้งไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปส่งซักต่อก็เรียบร้อย
นี่คือเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยรุ่นนั่นเองไม่มีสิ่งใดต้องกังวลไปนะครับขอบคุณมากเลยนะครับปรบมือให้เพื่อนของเราด้วยนะครับ เป็นไงครับคุณหมอครับวันนี้เราได้มีโอกาสสัมผัสกับคำถามของน้องๆวัยรุ่นเนี่ยครับ
ครับปัญหาของน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าเขาอยากรู้เขาอยากเห็นนะครับและรายการเราก็เป็นสื่อให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ชมเห็นว่าน้องๆวัยรุ่นเขาอยากเห็นพวกนี้นะเขาไม่ได้คิดเหมือนบางทีที่เราไปคิดเลยว่าเขาไปคิดเรื่องอะไรๆต่างๆนะครับเพราะส่วนที่คิดแบบนั้นอาจจะมีแค่ส่วนเดียวไม่มากนักแต่น้องๆส่วนใหญ่เขาเป็นเด็กดีๆเขาอยากรู้บางเรื่องเราที่เป็นผู้ใหญ่มีหน้าที่ที่จะให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่เขา
ครับ ครับ ผมอนบและคุณหมอพันศักดิ์ต้องลาไปก่อนพร้อมกับน้องๆจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับขอบคุณมากไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร